อบอบ อบอบ
อบอบกระเสียงกบมันห้องอายพายของเราออกไปไต่กบ อบอบก็ได้กบเต็มของอายกับน้องละชอบกินปนกบแซ่บหลายกินหลายจนเลอจนนอนละเมอเสียงดังอบอบ อบอบกระเสียงกบมันห้องอายพายของเราออกไปไต่กบ อบอบก็ได้กบโตเดียวบ่มีเธอเป็นหมูไต่กบ น้องจากไอไปแต่โดนบ่มีคนพ่อบ่มีคน พบ ข่าวว่าไปอยู่กรุงเทพเรียนสเก็บเสื้อผ้าไกลจบจากไปบ่บอกพี่ยาไม่ลืมพันนาห้วยน้องทำนบ ฝนตกลงมากระไดคิดฮอดสบายใจมันอยากพบอย่าลืมยอดผักกระโดนที่เฮาสองคนกินกับปนกบ อบอบกระเสียงกบกลางกวนชิทอดเนื้อนวลไม่ดอกผักตบ อบอบกระเสียงกบมันห้องแต่ในของละอายบ่มีกบ นางเศร้าอยู่เทิงคณะชิดหอดการดาบ่หาหอดกบ อบอบกระเสียงกบห้องไห้ไอ้น้ำตาไหลละหัวใจซึมศพ อบอบไอ้ฟ้ากบห้องไปบอกซ้ำไว้ละว่าอายอยากกบ เดือนหกฝนตกท่วมนาลืมแล้วแก้วตาสัญญา คนกบ
อบอบ อบอบ
โอ้ยเฮาคือมึนแท้ บ่กินยา กินกบ ข่าวว่าไปอยู่กรุงเทพเรียนสเก็บเสื้อผ้าไกลจบจากไปบ่บอกพี่ยาลืมพันนาห้วยน้องทำนบฝนตกลงมากระไดคิดฮอดสบายใจมันอยากพบอย่าลืมยอดผักกระโดนที่เฮาสองคนกินกับปนกบ อบอบกระเสียงกบกลางกวนที่ทอดเนื้อนวลไม่ดอกผักตบ อบอบกระเสียงกบมันห้องแต่ในของละอายบ่มีกบ นางเศร้าอยู่เทิงคณะชิดหอดการดาบ่หาหอดกบ อบอบกระเสียงกบห้องไห้ไอ้น้ำตาไหลละหัวใจซึมศพ อบอบไอ้ฝากบห้องไปบอกซ้ำไว้แล้วว่าอายอยากกบ เดือนหกฝนตกท่วมนาลืมแล้วแก้วตาสัญญา คนกบ
อบอบ อบอบ
โอ้ย เป็นสัตว์บัด อ้าวกล้วยเต้นแหลก โอ้ย ไปหากินยา
อย่าเชื่อเอาควายเฮาไปล่ามไว้เถอะเอ้ย
มันหัวจักมองไปกินอยู่ดอกลาอยู่กกบกมองเก้าหันละ
ตอนนี้ตะเว้นหอน เสียงดวงนอนในเถียงหาทั้งเลี้ยงเข้ามา คม
อุ้ยสังมาห่อนแถมือนี่ไหม
แทบสิเป็นไก่ปุ่มเจ็บระบมแสบเนื้อแต่มีเสือกะบ่ไหว เอาควายไปผูกไว้อยู่ตีนให้แปรดอนตอนนี้มาเศร้าภาคลักนอนหลอนลี แม่นไปอย่างวันนี้บ้านว่ามีแนวสีหุ่นหวยอ่อนตอนยามบ่าย จากว่ายากหรือง่ายบ่สบายอุดเอา ฟังเสียงเว้า ว่ายัง โอ้ยอาเจียน เป็นเอาไปทิมแท้น้องก็ได้
โอ้ยถิ่มบ่ได้ดอกละ
คือของห่างเนาะ
เฮ้ยยายว่าจะของจังซาน
อย่าเชิญ
เฮ้อ
ว่าสิว่าคือจังสันเพราะว่ามันสิไข่สันได้ใหญ่
เอา ไข่ไม่ยายสิพาหาแนวกินแหม
เป็นขี้ห้อนเนี่ย
บ่ต้องหายบ่ต้องไข่ดอก <laughs> เอาสิ
ฮะ
คันปูออกมาแล้วสิว่าเฮา ยายสิพาวานป่าอยู่สานี่
ใช่ ปูเราบ่ให้ลง
เอากระสร้างแล้วเราบ่อยู่
เอาสั้นบอก
เฮ้ยคันเราอยู่กับบ่ลงตัว
เอาสั้นน้องสิจอบอนให้
เออคันเป็นตะไคร่บ่ต้องลงห้วยลงหนอง
แมน
จอบป่าให้เอื้อย
ครับเอาสั้นนี้ใหญ่
สิวาน ป่า
ครับครับ
ไปแหลมห้อง งมหอยไปออมจะผักขาด
ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยถวย
เท่า
เท่า
เออ
อยากจีบอยากเว้าห่าวน้ำสาวสำน้อย
แหลม
เท่าจนหัวงอกยังมาถูกหลอกด้วยคำซ้ำอ้อยหลวงมักเด็กหน่อยนะคอยเอาใจเจ้าหนอ
แหลม กูบอกมึงอาบน้ำมึงยังบ่อาบน้ำ
อาไปยังมันหนาว
อีปอบมึงกูเหม็นบักหอยเซอรี่มึง
ว่าแต่เหม็นเหม็นน่ะบัดแดกแดกได้ดี
ปลาคือบ่บ่อนละใหญ่
งมหอยงมหอย
ป่ามันมัง
แหลมแหลม
ว้าว
ฮะ
บักหอยจับไปบ่เอาเด้อเถ่า
ไปยัง
มันจอยตัว
ห้าว
เอาถือวิ่งไว้ห้อนหลังมุดน้ำจะบาดก่อน
ห้าวกุ้งมาก้อย
เออ
หาหอยกาบมาซุปไปได้แหลม
กัน
ใหญ่ปลาพอแล้ว นั่น ว้ายตัวนี้ยังไงครับ หน้าหมุนหลุดแล้วใหญ่เอาไหมใหญ่เร็วๆ ปลายังใหญ่เร็วๆปลายัง
หัว
ได้บ่ซื้อบ่
คือเป็นส้มสีตัวกัน
เฮ้ย มันมีหอดนม
ปลายังใหญ่ปลายัง
ก็สิแม่นป่าว่านวะ
เร็วๆเร็วๆเร็ว
โอ้ยตัวยังไงไปข้างหมอไปละ
ปลายังใหญ่
ไปข้างหมอไปข้างหมอเอา
เนี่ย
เฮ้ยสะพ่อปูแล้วหามน้องนี่บ่มีปลา
เอาคันบ่มีปลาไม่ยังสั่นนั่น
มีแต่ลิงน้ำ
อีจืด
ไม่หยังพ่อลุง
อุ้ยอีปอบเลี้ยดูกมึง
เอามาว่าจังสัน
มันมาเป็นลิงน้ำ
ไม่หยังแล้วหัน
ชะนีน้ำ
โอ้
ลิงน้ำกับแมนชะนีน้ำกับพ่อแมน
ไม่หยังละเท่า
เขาเอิ้นผีเสียน้ำ จะเลยมาบานเหียใส่คนบานนี่กูจะออกใสบานอ่ะ
เอาทั้งตามันนั่น
แม่มึงตีกวนปลาซิว ออกง่ายออกแรงปะนั่นตี
ออกทั้งตีนแหนั่นออกเร็วๆ
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ลิงปีนเผา
<laughs> พ่อลุง โชคดีเด้พวกเจ้ามามื้อนี้ แต่ว่าข่อยอยากถามว่าพวกเจ้ามาหยัง
งมหอย
งมหอย หอยหน้าพวกเจ้าบ่มีติ
มีอยู่มันจอย
แม่แล้วนะพวกเจ้าบ่ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
อุ้ยหอยบ่เป็นน้ำใส่ปุ๋ย
ติ
เออ
พวกกันเป็นปูผมอยู่ถึกด้าครับ
แม่นลิ
โอ้ย
พวกเจ้าบ่ได้มาเหยียบหัวหน้าได้นี่
คันปูมึงอยู่กูบ่มาซ้ำกูขี้เดียดมือปูมึงขี้เดียดน้ำเหลืองย่อยปักปักอยู่หัน
เอาล่ะบ่ต้องไปเว้าฮอดมองขี้เดียดเราบ่อยู่ดอกมื้อนี่
โอ้
หาปลาขึ้นมาหาหอยขึ้นมา กินข้าวเที่ยงน้ำกันเลย
เอามันเป็นยังไงเขาเที่ยง
เอาบอกเราแม่ป้า
เอาเขาที่ตายมองจังหอดเขาเที่ยง
เขาจังไงแหลมเขาเที่ยงนี่
เขาตรงๆจังเสีย
โอ้
เขาเที่ยงอ่ะ
โอ้ เขาเที่ยงเขาตรงๆ คันเขาบ่ายเด้ฮะนี่
เขาบ้านกับเปี้ยงที่แล้ว
โอ้
คันเขาแรง
เขาแรงนี่แหว
อันคันเขาคอนสิแกล้ง
วับ
ว้าย เป็นตาย่านแท้
<laughs> โอ้
มาว่าแล้ว
<laughs> ดีเว้ย
พวกเจ้ามาสองคนตัวนี้ติ
มาหลายคนอยู่
เอาอยู่ใส่ล่ะ
ผู้อีโนนาอยู่หัวดอนปุ่น
อยู่ใส่
เนี่ย จะใส่เอิ้นมาให้ร้านเนี่ย
ใคร
เฮ้ย
พ่อลุงแม่ป้า
สาวนู่นหน้าไหม
เปลว
แม่นจะอยู่กับผู้ใดคือเป็นตาหลายคนแท้
หลายคนอยู่
หลายอยู่ บักเสียงดวงมาบ้าน
ว้าย
ว้าย
เป็นบ้าสติ
แห่แห่
โทษโทษโทษกูเรา
ไฟที่เมา
สั่นตัว
ขึ้นหาแต่เดียวเดียว
ท่านว่าแล้วจนรถ
พ่อลุง
ห่วย
ฮะ
ตาย
ได้ไปบอกหอยคือว่าพากันมางุมหอย
อีหนานู
หนูนะ
หนูนะ ว้ายลืมหอดซื้อร้าน
ปอบมึงเอ้ย
จำซื้อร้านก็บ่ได้เด้เดี๋ยว
บัตร
กูพ่อฟังอย่างใหญ่นะมึงนี่ละมึงไปรอดน้ำบักจับใช้จังให้สินซอยสินขาดเบิดแห้งโลกมึง
นี้ ป้าแหลม
เฮ้ย
ข่อยบ่ได้ไปรอดน้ำมักจักใส่ดอกป้า
เป็นอย่างสัน
อันนี้ชุดข่อยแฟชั่นเขาตัดมาจังซี่
แฟชั่น
จ้า
วู้สันกับสันโพด ให้กูยืมใส่ย่างผ้าบ้านจากมือเนี่ยเด้อ
เอา โอ้ยจะยืมใส่วันเถอะ
หมาก็สิเล่นน้ำก้นเป็นละหุย
บ่ว่าแต่หมาแล้วเด็กน้อยแล่นไปซ้อแม่วุ่นๆพุ่นแล้ว
ซอให้ยัง
เอาก็จะว่าท่าซานลิงเขาบ้านจันแล้ว
นั่น
นั่นนั่น
ว่าหอยเมียตัวเตียบตัวแดน เฮ้ย
เพราะซ้ำนั่นก็จะใส่ชุดน้ำเขาเว้ย
คันได้หน่อยเห็นเราใส่สูทแบบนี้เขาบอกได้ว่าถ้าซาลิง
เขาว่ายัง
ว่าอย่าง
แม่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 เมียหัวโค้งเข้าบ้าน
ไปไป